สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นะครับขณะนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่เขื่อนลำสำลายตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้เดินทางมากับคุณไพรคล่องดี <laughs> คนที่ไม่คล่องผมไม่ไปด้วย ที่ผมไปด้วยเพราะว่าเขาคล่องดี <laughs> ครับวันนี้เป้าหมายก็คือจะไปเตรียมตัวเพื่อที่จะบันทึกภาพกิจกรรมงานบุญทอดกฐินในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเดินทางไปล่วงหน้านะครับจะไปนอนที่วัด เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมแต่เช้าๆนะครับดังนั้นก็เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางวันพรุ่งนี้ไม่ให้ชวนเจียนคับขันมากเกินไป ก็เลยเดินทางมาล่วงหน้านะครับขณะนี้นะครับก็น่าจะเข้าสู่เขตตำบลตะขบนะครับ ท้องทุ่งนาด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีข้าวเขียวขจีมองเห็นเป็นระยะระยะนะครับสลับกับเห็นทิวกล้วยต้นกล้วยบ้างแล้วก็พืชพันธุ์อย่างอื่นก็มีเยอะแยะนะครับเนื่องจากว่าบันทึกภาพด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับยื่นออกมานอกกระจกรถนะครับแล้วก็ถ่ายโดยที่ไม่มีอุปกรณ์กันสั่นช่วยแต่อย่างใดนะครับเอามือถือล้วนๆเลยเอามือถือโทรศัพท์มือถือ <laughs> ก็ได้ภาพสั่นไหวตามที่เห็นนี่แหละครับตอนนี้ก็เลี้ยวมาทางขวานี่ก็ผมยังไม่เคยมาในพื้นที่นี้นะครับก็บอกไม่ถูกว่าตรงนี้เรียกว่าบ้านอะไรแต่เอาเป็นว่าใกล้จะถึงเขื่อนในอีกไม่ช้านี้แล้วละครับแต่ว่าเสียงในบรรยากาศนี่ให้ผู้ชมฟังไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> ยื่นมือออกมาข้างนอกนะครับเสียงลมปะทะโทรศัพท์เสียงดังหนวกหูมากวันนี้ก็ฝนนะครับตั้งเขาโปรยปลายเป็นระยะมาตลอดวันนะครับก็เลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตลอดมีฟ้าเปิดท้องฟ้าสว่างกระจ่างเป็นครั้งเป็นคราวอำเภอปักธงชัยนี่ก็มีข้อได้เปรียบกว่าอำเภออื่นๆตรงที่น้ำท่าบริบูรณ์นะครับในเรื่องของการทำเกษตรเพราะว่าอยู่ใกล้กับเขื่อนนะครับก็ตัดภาพมาที่ตอนนี้มาถึงเขื่อนแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม หลงทางมาที่นี่ เลยไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน ถามหน่อยครับที่นี่คือที่ไหนครับ
โอ้ที่นี่คือ ลำสำลายครับ อยู่ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัยครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำ แหล่งที่สองของ จากลำเขื่อนลำพะเพิงครับอ๋อพอดีผมก็อยากมาชมบรรยากาศนะครับบังเอิญบรรยากาศก็ดีเกินฝนตกแล้วเนี่ย โอ้เนี่ยก็มีของขายเนี่ยเป็นไงขายของเต็มเลย โอ้นี่ร้านอาหารป้าดโธ่ ถือว่าไม่ธรรมดา
หมดละ
หมดแล้วหยุดตกเลย
มัน
เข้าไปทางไหน
ต้องใส่แค่ตรง
โอ้
สันอ่าง
ใช่ใช่
ขณะนี้ผมอยู่ที่อ่างลำสำลาย ตำบล ตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ในขณะนี้นะครับเป็นบรรยากาศช่วง 4 โมงเย็นกว่าๆนะครับก็ พอดีว่าวันนี้ บรรยากาศจะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ กล่าวว่าจะขึ้นมาบนสันเขื่อน ตอนที่ <laughs> อากาศโล่งๆโปร่งๆ พอขึ้นมาถึงถนนสันเขื่อนปุ๊บฝนตกเลยครับตอนนี้ก็ สัก ครู่หนึ่ง ประมาณไม่ถึง10 นาทีผ่านไปฝนก็ซาอีกแล้วก็เลย จะมาเก็บภาพบรรยากาศ บนสันเขื่อนให้มองลงไปให้เห็น ผืนน้ำนะครับ อันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายก็เลย จะไม่ได้ซูมนะครับเดี๋ยวภาพจะแตก เห็นนักท่องเที่ยวนะครับนู่นอยู่ไกลลิบๆ นั่นนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ เย็นจนจะค่ำแล้วเราก็จะ แค่ผ่านไปก่อนแล้ววันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงกลางวัน อากาศ สว่างสบายซะก่อนแล้วก็จะมาเยี่ยมชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ หลังฝนโปรยปลายลง อากาศก็จะดูขมุกขมัวสักหน่อยนะครับ โอ้นะครับสันเขื่อนที่ เราเดินทางผ่านมาเมื่อสัก 6-7 นาทีที่แล้วนี่ครับ ฝนตก น้ำในเขื่อนก็ ร่องลงไปเยอะครับ มองย้อนกลับไปโน่นครับโน่นฝั่งโน้น เห็นภูเขา เป็น background แล้วก็ตรง ที่ลาดลงมานั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ไปจอดรถกันหลายคันอยู่ น่าจะมีคน ล่องเรืออยู่แล้วมั้งครับ เขื่อนนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อนี่แหละครับน่าจะเป็น เขื่อนขนาดเล็กเนาะ
ครับ
เป็นเขื่อนขนาดเล็ก แต่ก็ เล็กก็ไม่ใช่ว่าเล็กจิ๋วนะ ปริมาตรน้ำก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่ในเขตอำเภอปักธงชัยนี่ มีเขื่อนกี่เขื่อนถามคนที่
น่าจะ
ช่ำชองอยู่ในอำเภอนี้
สองเขื่อนครับ
สองเขื่อนใช่ไหมเขื่อนลำมูลบน
ไม่สิเขื่อนลำพะเพิง
เอ้ยเขื่อนลำพระเพลิงขออภัยลำมูลบนของคอนบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับก็เขตพื้นที่ติดกัน โยมขณะนี้ผมอยู่ที่ริมน้ำ เขื่อนลำสำลายนะครับ พอลงมาชมริมน้ำอ้าวฝนก็โปรยปลายมาอีกแล้ว คลื่นกระทบฝั่ง ขณะที่เราอยู่บนสันเขื่อนนะครับ มองกวาดไปรอบๆ ตอนนี้ลมก็ค่อยๆเบาลง พัด ฉิวเฉื่อยนะครับ คลื่นน้ำก็ค่อยๆลดความแรง ค่อยๆสงบลงแต่ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ลมก็ กระทบ ผิวกายเย็นดี ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นเศษ
ภูเขานี่มันมีเมฆฝนนะครับ สวย
มันสวยตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
สวย สวยตรงที่มีแม่น้ำอยู
โอ่้
ด้านหน้า
เอ้า
background หลังคือภูเขาสวยๆ
ถ้าอยากได้ปุยเมฆนี่ต้องไปตรงไหนปีนไปบนยอดเขานี่จะจับได้ไหมนี่ <laughs> เหมือนว่า
เออ
ก้อนเมฆนี่ เรียบพื้นอยู่บนยอดภูเลยนะนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไปเอาปุยเมฆมาปั้นเป็น รูป ต่างๆดีไหม
เอามาปั่นเป็นรูปหัวใจ
ท่านผู้ชมครับ เข้าใจคำว่าคนสร้างภาพไหมครับนี่แหละ <laughs> สร้างภาพเหลือเกินนะ มาสร้างภาพอะไรครับเนี่ย
ภูเขาแม่น้ำ
บอกหน่อยถ้าเผื่อท่านผู้ชมอยากจะมาเยี่ยมชมตรงนี้บอกพิกัดหน่อยใครอยากจะมาชมภูมิทัศน์นี้
ป่า โอ
บอกว่าอยู่ณที่ไหนของอำเภออะไร
้ อยู่ที่ ตะขบนะครับปักธงชัยนะครับ ที่เขื่อนลำสำลาย นะครับ เขื่อนขนาดเล็ก มีภูเขา เป็นแนวขนาน สวยครับที่นี่เขาเรียกเขาโซ่มันคล้ายๆปล้องโซ่นะครับสังเกตดูนะฮะ เหมือนปล้องโซ่ไปทีละท่อนละท่อนนะครับเขาเรียกเขาโซ่
ข่าวดีสำหรับคนที่ยังไม่มีรักเชิญทางนี้ครับ เด็ดดอกรักไปได้เลยบนสันเขื่อนของ เขื่อนลำสำลาย
เขากำลังปู
มองไปฝั่งนี้นะครับก็จะเห็น ผืนนานะครับเขียวขจี ไม่น่าทำซองไทยเขือถ่ายซองถักฉันอยากอยู่อำเภอปักดอกนาก็ทำกันซองที สำนวนเพลงโคราช ตอนนี้ก็จะเริ่มย่ำคำสนธยาแล้วนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องจากตรงนี้ไปโอ้นกกระยางโอ้นกกระยางเจ้าปลาเดี๋ยวจอดให้ถ่ายนกกระยางหน่อยสิ
สวยสวยมันเป็นธรรมชาติดิ
โอ้นกเป็ดน้ำนะว่ายเข้าไป รวมตัวกัน สี่ตัวเล่นน้ำ มาเยี่ยมชมแค่นี้เนื่องจากว่ามีภารกิจที่จะต้องไปต่อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ